ส่วนสถานการณ์ที่ตะวันออกกลางนะครับวันนี้ทั่วโลกก็ไปเพ่งเล็งหลังจากที่ทรัมป์เองนะครับได้มีการเปิดเผยกับเนทันยาฮูว่า ในพื้นที่ของฉนวนกาซาหลังจากที่เข้าไปสู่นโยบายของการหยุดยิงอิสราเอลถอนกำลังและก็ฮามาสตอนนี้ก็มีการพูดคุยหยุดยิงและก็แลกเปลี่ยนตัวประกันกันความเสียหายที่เกิดขึ้นที่ฉนวนกาซามันค่อนข้างที่จะ มากมายนะท่านผู้ชมครับสภาพพื้นที่โดนระเบิดโดนอะไรพังไปหมดและก็ทรัมป์เองก็คิดการใหญ่เหมือนกันนะบอกว่าแบบนี้มีแนวโน้มว่าเดี๋ยวสหรัฐอเมริกาจะเข้าไปจัดการพื้นที่จะยกระดับจะพัฒนาให้เป็นริเวร่าแห่งตะวันออกกลางโอ้โหแล้วชาติชาวมุสลิมตะวันออกกลางเขาจะนิ่งเฉยอยู่ได้อย่างไรเมื่อวานมีรายงานนะครับว่าทางอียิปต์ได้ออกแถลงการณ์นะครับว่าทางอียิปต์จะเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมฉุกเฉินผู้นำกลุ่มประเทศอาหรับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้เพื่อจะหารือถึงสถานการณ์ในฉนวนกาซาดินแดนปาเลสไตน์ว่าหลังจากที่ทรัมป์เนี่ยจะเข้ามายึดครองจะเข้ามาจัดการพื้นที่ที่กาซาหวังจะพัฒนาให้เป็นริเวร่าแห่งตะวันออกกลางริเวร่าใครๆก็ทราบว่าเป็นพื้นที่ชายทะเลที่อุดมสมบูรณ์สวยงามอยู่ฝั่งฝรั่งเศส
ครับ
วันนี้จะยกจากฝรั่งเศสเนี่ยมาอยู่ที่ตะวันออกกลางโอ้โหแล้วชาวมุสลิมชาติมุสลิมเขาจะยอมได้อย่างไรก็ต้องจับตาดูแล้วฮะว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอียิปต์เจ้าภาพนะฮะจอร์แดน ซาอุดิอาระเบีย ยู เอ อี จะพร้อมใจการปฏิเสธข้อเสนอเรื่องนี้หรือไม่นักวิเคราะห์หลายคนก็บอกว่าปฏิเสธได้แต่ใครจะเป็นคนจัดการใครจะเป็นคนช่วยเหลือผู้อพยพที่ไร้บ้านหรือเข้าไปจัดการพื้นที่ในพื้นที่ของฉนวนกาซาที่ชาวปาเลสไตน์ตอนนี้หนักหน่วงจริงๆนะครับพอพูดถึงเรื่องของสถานการณ์หยุดยิงพูดถึงเรื่องของการถอนกำลังอิสราเอลเมื่อวานนี้ก็มีแผนเตรียมที่จะถอนกำลังเพิ่มเติมด้วยนะครับซึ่ง การถอนกำลังครั้งนี้นะครับทางด้านของ กระทรวงมหาดไทยของ ฮามาสนะครับก็ได้เปิดเผยว่าแนวทางของกองกำลังอิสราเอลที่รื้อถอนนะแล้วก็ถอนกำลังของพวกเขาอันนี้ก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีก็ต้องรอติดตามนะครับว่าในวันที่ ในช่วงเร็วๆนี้ข้อตกลงในการหยุดยิงจะมีผลนะครับต่อเนื่องอย่างไรและที่สำคัญตัวประกันที่ยังค้างยังเหลืออยู่นี้แนวทางจะเป็นอย่างไรต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับหนึ่งในตัวประกันยังมีพี่น้องคนไทยเหลืออีกหนึ่งคน
ใช่ครับ
ที่ยังไม่ได้และยังไม่ได้รับการปล่อยตัวออกมา
อืม
ก็ต้องติดตามกันต่อว่าหลังจากที่ถอนจะถอนจริงไหมจะหยุดยิงอย่างถาวรหรือเปล่าและจะกลับมาพัฒนาประเทศอย่างไรและสหรัฐอเมริกาจะเข้ามาเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันทำให้ชาติอาหรับนะเขาต้องมาตั้งหลักแล้วก็มาสู้กับทางอิสราเอลแล้วก็สหรัฐอเมริกาหรือเปล่าเพราะแผนที่จะไปจัดการพื้นที่ฉนวนกาซานะครับ
ครับ
พอพูดถึงเรื่องของตัวประกันคนไทยเมื่อวานนี้นะ
อืม เดินทางกลับถึงไทยแล้วคือ
ครับ
ห้า คนไทยนะฮะที่ ได้รับการช่วยเหลือออกมาก่อนหน้านี้ที่เป็นตัวประกันนะครับ ล่าสุดเนี่ยเมื่อวานก็ได้มีภาพแล้วนะฮะว่าเดินทางกลับถึงบ้านแล้วก็จะมีนายวัชระศรีอ้วนอายุ สามสิบสอง ปีชาวจังหวัดอุดรธานี นายพงศักดิ์แทนนาชาวจังหวัดบุรีรัมย์ นายเสถียรสุวรรณคำชาวจังหวัดหนองบัวลำพู นายสุรศักดิ์ลำเนาชาวจังหวัดอุดรธานี แล้วก็นายบรรณวัฒน์ แซ่เท้าชาวจังหวัดน่านนะครับ ทั้งห้าคนก็เดินทางออกจากอิสราเอลด้วยสายการบินพาณิชย์นะครับในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ผ่านนครดูไบแล้วก็ถึงประเทศไทยเรียบร้อยเมื่อวานนี้ เจ็ดโมงสามสิบห้า นาทีนะครับ ก็มีสื่อมวลชนก็ไปรอทำข่าวเยอะ แล้วก็มีนายมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีต่างประเทศนะครับ เข้าไปรับตัวแรงงานถึงในส่วนของตม.เลย แล้วก็พอออกมาด้านนอกนี่ฮะญาติพี่น้องก็มา โอบกอดทุกคนมีแต่น้ำตาของความปลื้มปิตินะฮะ
อืม เหมือนเหมือนตายแล้วเกิดใหม่นะคุณเสกนะ
ที่ ได้กลับไปเจอญาติพี่น้องของตัวเองอีกครั้งเห็นแล้วขนลุกเลยนะฮะ
อืม
ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยพอกล่าวต้อนรับเสร็จเนี่ยนะครับก็ได้พูดถึงการช่วยเหลืออีกหนึ่งคนไทยที่ยังคงเหลืออยู่นะฮะว่ากระทรวงการต่างประเทศเนี่ยยังคงเดินหน้าในการที่จะพาตัวกลับบ้านนะครับส่วนแรงงานไทยสองคนที่เสียชีวิต
เมื่อกี้ภาพที่เห็นเนี่ย
จะดำเนินการพาร่างกลับสู่มาตุภูมิให้เร็วที่สุดนะฮะเดี๋ยวลองฟังประเด็นนี้หน่อยครับ
มันเป็นอะไรที่ มันสุดๆแล้วนะครับ สำหรับเมื่อกี้ภาพที่เห็นเนี่ย มันเป็นอะไรที่ มันสุดๆแล้วนะครับสำหรับคนคนหนึ่ง ที่ได้กลับมาสู่อ้อมอกของครอบครัว เอ่อต้องขอเรียนว่าเดี๋ยวผมผมจะพยายามให้สั้นที่สุดเพราะว่าอยากให้น้องๆทั้งห้าคนได้อยู่กับครอบครัวเขามากที่สุด เกือบทุกคนเนี่ย ไม่ได้เจอครอบหน้าครอบครัวมาหลายปีแล้ว มีสองครอบครัวพูดกับผมว่าไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ได้ได้มีโอกาสในวันนี้ ผมขอเรียนกับทุกทุกท่านว่า ผมเองกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงแรงงานแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนายกรัฐมนตรีนะครับไม่เคยหยุดยั้ง เราไม่เคย เราไม่เคยยอมแพ้ เราไม่เคยคิดว่ามันจะหมดหวัง แล้วสิ่งที่ทุกคนคิดร่วมกันว่าไม่มีวันหมดหวังก็ปรากฏซึ่งผลในวันนี้ นะครับ น้ำตาของความปลื้มปิติของครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับกำลังใจของข้าราชการอย่าง ผมอย่างข้าราชการของกระทรวงต่างประเทศกระทรวงแรงงาน กระทรวงพัฒนาสังคม ต้องขอขอบพระคุณทุกๆหน่วยงานรวมทั้งทหารนะครับท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุด ที่ได้ไปกับผมในวันแรกที่ ได้ได้ทราบข่าวเมื่อกี้ภาพที่เห็นเนี่ย
อืมคือฟังดูแล้วเนี่ยนะฮะก็
ครับ เป็นอะไรที่
จากที่ทางรัฐมนตรีบอกก็คือทุกคนเนี่ยนะครับอยู่ในอาการที่เรียกได้ว่ามันดีใจอ่ะอย่างใช้คำว่าตายแล้วเกิด
มันสุดๆแล้วนะครับ
ตายแล้วเกิดใหม่ได้เลย
ใหม่เนี่ย ไม่ไม่ไม่แปลกเลยนะครับเพราะอะไรเพราะบางทีเราถูกจับตัวไปอย่างนั้นแล้วอยู่ต่างประเทศนะฮะยากมากนะฮะที่จะ ถูก
คือไม่รู้อนาคตเลย
ช่วยเหลือแล้วปล่อยออก เหมือนเราดูหนังอ่ะ
อืม
เหมือนเราเคยดูในหนังภาพยนตร์นะฮะว่าโอ้โหถ้าถูกจับเป็นตัวประกันมันยากมากๆเลยนะฮะแต่นี่คือเรื่องจริงนะครับตัวแทนแรงงานไทยนะครับนายพงศักดิ์เนี่ยนะฮะก็บอกว่าขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ช่วยเหลือพวกเราได้กลับบ้านกลับมายืนตรงนี้เราเนี่ยรู้สึกซาบซึ้งแล้วก็ดีใจที่ได้กลับมา
ครับ
วันนี้มายืนอยู่ตรงนี้นะวันนี้นะครับ
ที่แผ่นดินเกิด ขอขอบคุณเป็นอย่างมาก
ก็จะมีวันนี้ไม่ได้วันนี้มายืนอยู่ตรงนี้นะวันนี้นะครับผม ก็จะมีวันนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มีพวกท่านเหล่านี้ ให้ความช่วยเหลือนะครับ พวกเราทุกคนก็รู้สึกซาบซึ้งและก็ดีใจเป็นอย่างมากครับ ที่ ได้กลับมาแผ่นดินเกิดอีกครั้งหนึ่งครับผม พวกเราทุกคนก็ ขอบคุณจริงๆครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ <laughs> ขอบคุณครับผม วันนี้
ยินดีแล้วก็ดีใจด้วยนะครับ
นะวันนี้นะครับผม
เรื่องของเอ่อการช่วยเหลือต่อจากนี้นะฮะทางปลัดกระทรวงแรงงานนายบุญสงฆ์
ครับ ครับ
ภาคภูมิใจและก็ดีใจเป็นที่สุด
ทัพชัยยุทธนะครับก็บอกว่าแรงงานไทยทั้งห้าคนจะได้รับการที่ถูก
สิ่งหนึ่งที่ทางกระทรวงแรงงานและก็หน่วยงาน
ได้รับการปล่อยตัวเนี่ยจะได้รับเงินชดเชยกรณีถูกเลิกจ้าง
ทุกภาคส่วนรวมทั้ง คนไทยทั้งประเทศได้กรุณา
กองทุนประกันสังคมกองทุนช่วยเหลือแรงงานไทยกรณีภัยสงครามเงินบำเหน็จชราภาพนอกจากนี้รัฐบาลอิสราเอลได้ดูแลเรื่องสิทธิประโยชน์ของแรงงานไทยโดยได้จ่ายเงินชดเชยได้แก่เงินช่วยเหลือทั้งรายเดือนและรายปีนะครับสูงสุดไปจนถึงอายุ
รับทราบข้อมูลข่าวสาร
แปดสิบ ปีซึ่งในเดือนแรกนี้แรงงานไทยทั้งห้าคนจะได้รับเงินชดเชยประมาณคนละ หกหมื่น เอ่อ หกหมื่น นิวเชเกลอิสราเอลนะฮะหรือว่าประมาณ
ครับ
หกแสน บาท
อืม
จากนี้เนี่ยกระทรวงแรงงานก็จะติดตามชีวิตแล้วก็ความเป็นอยู่รวมไปถึงสนับสนุนด้านอาชีพด้วยนะฮะ
ครับ นี่สุดจริงๆนะฮะ
ครับ
เหมือนตายแล้วเกิดใหม่นะครับ ก็ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เหลืออีกหนึ่งคน
อืม
เดี๋ยวทางกระทรวงการต่างประเทศหน่วยงานภาครัฐและก็ฝ่ายความมั่นคงจะประสานงานกับทุกภาคส่วนเพื่อขอให้ได้รับการปล่อยตัวกลับมาอย่างปลอดภัย แล้วก็น่าเสียใจนะครับ เพราะว่าถูกจับไปแปดนะครับได้รับการปล่อยแล้วห้า
ครับ
เหลืออีกหนึ่ง แล้วก็อีกสองร่างนั้นเสียชีวิตไปนะครับ ก็รอดูการประสานงานหลังจากนี้ หลังจากที่มีการช่วยเหลือจนเสร็จนะพิธีการเสร็จก็ ทางกระทรวงแรงงานก็เตรียมรถตู้นะครับนำพาครอบครัวของทั้งห้า
อืม
ห้าครอบครัวนี้ส่งกลับภูมิลำเนานะครับ อย่างเช่นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อันนี้ก็เป็นรายงานคุณพงศักดิ์แทนนา หลังจากที่ทางรถตู้ของกระทรวงแรงงานพาครอบครัวที่ไปรับที่สนามบินส่งกลับถึงภูมิลำเนา นี่ก็คือภาพของความสุขนะครับ ภาพของความประทับใจปีเศษๆนะคุณเทค
อืม
ตั้งแต่เกิดสงครามแล้วก็ถูกควบคุมตัวถูกจับตัวเป็นตัวประกัน
ลุ้นกันอยู่
ติดต่อไม่ได้
อืม
ไม่รู้ชะตากรรมไม่รู้จะเป็นตายร้ายดีอย่างไร มารู้อีกทีหนึ่งก็ ว่าถูกถูกจับแล้วก็ประสานงานจนได้รับการปล่อยตัว ตอนแรกก็คนที่ปล่อยตัวจะล็อตสามสิบคนจะเป็นร้อยคนจะแลกกันหกสิบหกคนเนี่ยยังไม่รู้ว่ามีคนไทยหรือเปล่าแต่พอทางฮามาสก็ส่งรายชื่อว่ามีชาติไหนบ้าง
ครับ
แล้วก็มีพี่น้องแรงงานไทยหลายคนก็บอกโอ้โห ปลื้มใจมากนะครับอันนี้ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
อืม โอ้ ผู้สูงอายุมารอ
เช่นเดียว
มารอผูกข้อไม้ข้อมือ
ใช่
อา
ครับคนอีสานนะนะครับเรียกขวัญกัน
ครับ
ที่อุดรธานีก็อีกหนึ่งครอบครัวนะครับก็คือคุณวัชระศรีอ้วนนะครับสามสิบสองปีแล้วก็คุณสุรศักดิ์ลำเนาสองแรงงานชาวอุดรธานีที่ถูกจับเป็นตัวประกันนะครับก็เดินทาง ถึงที่อุดรธานีอันนี้กลับทางสายการบินนกแอร์นะครับ ก็พอถึงก็เป็นบรรยากาศของความชื่นมื่น ญาติญาติก็มารับกับภูมิลำเนานะครับ นี่นะฮะ
ทางนี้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 
นี่ก็เป็นช่วงหนึ่งนะครับว่าญาติญาติก็มารอรับก็ จะชุลมุนกันหน่อยแล้วก็มีรถตู้นะฮะ
ไปส่งที่บ้าน
พาไปส่งที่บ้าน
รถตู้สำนักงานประกันสังคมไหมนะ
ครับใช่ อันนี้รับจากสนามบินนะครับ ให้นะครับสำหรับทั้งห้าครอบครัวนะครับก็หน่วยงานภาครัฐก็ได้มีการประสานงานทางอิสราเอลก็ให้เงินนะครับเป็นการเยียวยา ทั้งเป็นรายเดือนแล้วก็เป็นเงินก้อนรายปีนะครับรายงานข่าวเหมือนกับจะได้คนละประมาณเดือนละ สามหมื่น นะ ไปจนถึงอายุ แปดสิบ ปีเลยนะครับ นะฮะ แต่ว่าถ้าเลือกได้หลายๆคนก็คงไม่อยากจะได้แบบนี้หรอกมันก็เสี่ยงจริงๆนะครับแต่ที่สุดก็ รอดกลับมาได้อย่างปลอดภัย
ขอ mini heart แน่
อืม ดีใจด้วยนะครับ ดีใจด้วยจริง
ดีใจ
ๆ ครับ
เราเราดูภาพรายงานข่าวเห็นภาพไปพร้อมๆกับท่านผู้ชมยังมีความรู้สึกตื้นตันใจนะครับ
อืม
มันเป็นครั้งเป็น คือเจ้าตัวถูกควบคุมตัวที่ก็คงไม่ไม่ไม่รู้อนาคตชีวิตเหมือนกันว่าจะจะเป็นยังไง
ใช่ถูก ต่างชาติด้วยอะ คุยกับ คุยกับเขาก็ไม่รู้เขาจะเข้าใจเราหรือเปล่านะครับ
ครับ แล้วมันไม่ใช่เป็นความขัดแย้งระหว่างตัวแรงงานกับตัวคนที่จับตัวไป
เนี่ยได้กลับบ้าน อืม
อันนี้มันเป็นเรื่องของปัญหาสงคราม
อืม
จับมาเพื่อต่อรองเพื่ออำนาจต่อรองเขาจะต่อรองเขาจะคุยกันได้หรือไม่ได้อันนี้ไม่มีใครทราบชีวิตมันเลยไม่รู้ว่าจะจะตรงไหนเนี่ยนะฮะ คือถ้าเป็นรัฐบาลไทยกับฮามาสยังพอคุยกันได้แต่นี่มันเป็นเรื่องของสงคราม
อืม
บัดนี้เป็นยังไงบัดนี้
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ